ครับ กราบสวัสดีเสาร์วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีแฟนทาง Facebook ของโง่มูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางทีมงานของเราก็สิมาเปิดงัวเล่หลังขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับพี่น้องครับ ก็เมื่อวานผมก็เปิดไป สองคลิปครับพี่น้องครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี โทรมาว่าคือบ่ จัดชุดคือเก่าเนี่ยชุดแม่ลูกผู้แม่ลูกเมีย อย่างละคมพ่อได้มาเลี้ยงเป็นนอเป็นแนวเป็นแม่พันธุ์ กับไปราคาหมองเสียวเอาเท่าใดมื้อนี้มาเว้าเรียงราคาหมองเสียวโลดเด้อครับพี่น้องครับซื้อได้ให้ซื้อเลยครับพี่น้องครับผมสิบ่เปิดเพื่อต่อแล้วครับผมสิเปิดหมองขายเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่ร้อยยี่สิบบวกแน่ไปหาร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองแม่รุ่นท้องนะครับลูกสาวอายุสี่ห้าเดือนลูกสาวกะหนาหนา แม่กะอ้วนๆวิพี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ จับคู่ครับแม่ลูกผู้งัวลูกแรก แม่ร้อยสามสิบบวกลบสองนี่ครับแม่นี่ครับ ไทยรอบๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นเดี๋ยวผมไปนำหาลูกเพิ่นครับนี่ครับตัวลูกเพิ่นครับ ลูกผู้อายุสองสามเดือนนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับสี่ตัวนี้ เอาไปเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทก็ส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันหลายก็ต้องพูดคุยกันมีค่าน้ำมันซอยทางของเขานำครับพี่น้องครับ ก็ บ่ได้ว่าคิดเป็นกิโลหรอกครับพี่น้องครับซอยกันสมมูสมควรซอยกันให้มันดูดีหรอครับพี่น้องครับต่างคนต่างอยู่ได้ครับเอาความเป็นจริงเว้ากันได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกผูแม่สดๆงัวลูกแรก อันนั้นก็งัวลูกแรกกันครับพี่น้องครับแม่ลูกเมีย สามหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าแยกผมก็แยกให้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยก โค้มแม่ลูกเมียสองหมื่นสองโค้มแม่ลูกผู้สองหมื่นเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับผ่านไปแล้วครับถ้ายกสิคุ้มค่าคอครับ สามหมื่นเจ็ดพันนะครับถ้ายกครับพี่น้องครับ มาเบิ่งชุดนี้ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้สายเล่ครับ ลูกตัวที่สองนะครับลูกเป็นลูกผสมบามัน นี่ครับใจลูกถือว่าโอเคเลยครับตัวนี้ครับ สายเล่ก็ที่เขาเอามานี่แหละครับพี่น้องครับ ไปออกไปบักท่องเหลือง ไทยสดๆด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับพี่น้องครับ แม่ร้อยสามสิบบวกด้วยครับพี่น้องครับ จับชุดกับตัวนี้ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับแม่ร้อยสามสิบบวกลบสอง ลูกสาวเป็นลูกผสมเลอายุสามเดือนกว่านี่ครับพี่น้องครับ เอาไปสามหมื่นเจ็ดพันเงินครับพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าแยกกะราคาเดียวกันครับชุดแรกครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียสองหมื่นสอง แม่ลูกผู้สองหมื่นเอ็ดครับพี่น้องครับ ครับถ้ายกกับสามหมื่นเจ็ด ยกมันสิคุ้มค่าก็เด้อครับพี่น้องครับ ครับจัดชุดให้ครับพี่น้องครับ ไทยเรารอบพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับพ่อลงทุนครับ บัดนี้มาเมืองชุดสามตัวนี่ครับพี่น้องครับตัวเนื้อก็ยังเกินนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองแม่รุ่นท้องชัดเจนเด้อครับพี่น้องครับพอมีเมียคุ้นๆออกแต่ว่าทั้งข้อเขาบ่ได้ตรวจท้องนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นท้องเอาครับพี่น้องครับ ครับกินยาดีๆครับพี่น้องครับ แม่สาวนี่ก็รุ่นท้องกันนะครับพี่น้องครับ ครับแม่สาวสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับสามตัวนี้เอาไปสามหมื่นบาทเพียงๆนะครับพี่น้องครับสามหมื่นบาทเพียงๆ นี่ครับ ไทยจะจ่ายครับพี่น้องครับถ้าแยกแม่สาวนี่หมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู้นี่ไล่เนื้อให้สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับแม่รุ่นทองนี่ครับ นี่ครับถ้ายกสามหมื่นบาท สามตัวนะครับพี่น้องครับแม่สาวรุ่นทองแม่ลูกผู้แม่รุ่นทองครับ นี่ครับมึงชิบให้คักๆเด้อครับพี่น้องครับ มึงชิบให้คักๆก่อนที่ซื้อกะแนะนำปรึกษากัน ทั้งในครอบครัว ว่าเห็นดีน้ำกันบ่ครับพี่น้องครับเห็นดีน้ำกันก็จังซื้อเด้อครับพี่น้องครับ การซื้อขาย ไปเลี้ยงทุกคนก็ต้องหวังกำไรไปหนาครับพี่น้องครับ ครับ ถือแท้แน่นอนพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่ครับอย่างที่ผมนำเรียน หลายๆคลิปไปว่าการเลี้ยงงัว อย่าไปเลี้ยงอิงกระแส ให้เลี้ยงตามทุนเจ้าของให้มึงกลไกการตลาดนะครับเพราะว่าการตลาดซุมื้อนี้ กะ งัวอ้วนยืนหนึ่งครับพี่น้องครับงัวอ้วนยืนหนึ่ง ผมเห็นหลายๆคลิป หลายๆท่านในหมู่บ้านผมนี่ที่ขายวัตถุอ้วนขายง่ายหรอกครับพี่น้องครับ หน้าด่างหางดอกขาทกขาลาก วัตถุอ้วน ขายได้ดีกว่างัวปกติจ้อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับผมถึงนำเรียนว่าการลงทุน ราคานี่ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเพราะว่า งวดแต่ละตัวตีโตไปตัวละบ่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องครับ มันไปเลี้ยงยังไงมันก็ มองเห็นปลายทางแสงสว่างอยู่นะครับพี่น้องครับอันนี้เว้าเว้ากันตามหลักความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องครับ กับอีกอย่างการเลี้ยงงัวก็ ยะสบุรีกันครับพี่น้องครับ ผู้ลงคนเพิ่นเงินหลายเงินเหลือใส่เพิ่นก็ซื้องัวงามมาจูงโกโก้ได้ครับพี่น้องครับ เลี้ยงงามเลี้ยงเมืองเลี้ยงไว้แต่แง่งครับพี่น้องครับงัวงามเพิ่น ถ้าผู้เอาเงินหน่อย เขาก็ต้องเลี้ยงสายนี้ไปก่อนเราพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับอย่างที่ผมบอก เอฟ ซี ว่า เออก็ต่อยอดไปทับผ้าพอนั่นพอนี่ไปเรื่อยๆเอาครับพี่น้องครับสิไป เอาใส่งัวงามคือเพิ่นเลยก็บ่ได้เพราะว่าเฮาเงินหน่อย นี่ครับ เราก็อีกอย่าง เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องคือว่างัวถืองัวลง ก็บ่ถือยังไงครับพี่น้องครับเปิดถึกๆผู้ซื้อก็แหงกดลงอีกครับผู้ขายบางที่ก็ จำใจย่อมขายขาดทุนเอาเงินมาหมุนครับพี่น้องครับอันนี้ก็เว้ากันตรงๆนะครับตามหลักความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องครับผู้ซื้อก็อยากได้ถือ ผู้ขายก็อยากได้แพงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เมืองงัวเจ้าของน้ำครับพี่น้องครับนี่ครับเปิดบ่เกินตัวงัวแท้ครับของเฮาครับพี่น้องครับ ครับ เมืองชิมแห่คักได้ครับเมืองชิมแห่คักเพราะว่าชิมเฮาบ่ได้ถ่ายทำคอนเทนต์บ่ได้ซูมบ่ได้เติมแต่ง นี่ครับ ถ่ายรอบๆเพราะว่า เฮาบ่ได้ขายคอนเทนต์ครับพี่น้องครับเฮาขายความจริงใจแบ่งปันเกษตรกรครับพี่น้องครับนี่ราคาแบ่งปันสุดๆเลยครับพี่น้องครับ บางโตบางโคมอยู่ในนี่ขาดทุนครับพี่น้องครับไปจับชุดให้เราขาดทุนครับบอกตรงๆเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องแบ่งพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงให้มันสมดุลกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝากเบอร์ไทยชีวิตที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวบ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อกว่างไว้เช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษเอาความสะใจมักอีหลีกะจังสั่งปิดมักอีหลีกะจังโทษมาเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าเปิดหม่องเอาหรอครับพี่น้องครับนี่ครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับพี่น้องครับ สียกสีแยกกันได้ได้เมื่อโทรมาพูดคุยกับผมได้นะครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนฝากเขามาเมืองคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแนะนำคนที่อยากมีงัวเลี้ยงทุนหน่อยแนะนำมาช่องเขาได้ครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ